จริงเวลาคนเขาเป็นพญานาคเขาก็ภูมิใจในความเป็นนาคของเขานะ เขาไม่ได้หมายว่าเขาเป็นนาคเนี่ยมันขี้ริ้วขี้เหร่ เขาก็ภูมิใจเขานะว่าเขาเป็นพญานาค ศักดิ์ศรีเขานี่ใครอย่าไปดูถูกเหยียดหยามเคยเชียวนะ เขาจะไม่ไม่ชอบให้ใครมาดูหมิ่นเหยียดหยามเขาหรอกว่าไอ้สัตว์เดรัจฉาน อย่างเงี้ยเดี๋ยวโดน เดี๋ยวมีเรื่องกันแน่ ใครอยู่ในสภาพไหนเขาก็จะมีความภูมิใจในสภาพที่เขาเป็นกันทุกคนแหละอย่างเธอเป็นหญิงเธอก็พอใจในความเป็นหญิงของเธอเธอก็ภูมิใจว่าเธอไม่ได้เป็นผู้หญิง เห็นไหมล่ะเออ อย่างเราเราก็ภูมิใจว่าเราเป็นผู้ชาย เราก็ยังหยิ่งว่าเราเป็นผู้ชายเลย นี่ ไม่ว่าใครจะไป มีสภาพเป็นอย่างไรเขาก็ต้องมีความมั่นมั่นในความเป็นเขาว่านี่แหละเขาละเขานี่ดีเขาก็ไม่ใช่ก้อยกับใครคนอื่นเขาพญานาคก็ ก็ต้องคิดแบบนี้ เขาจะอยู่เหมือนคนเขาเรียกว่างู น่ารังเกียจตัวเป็นเมือก เลื้อยก็ไม่มีตีนเดินเลื้อยไปเรื่อยไปเปื่อยอย่างเงี้ย แต่ในความที่เขาเป็นอย่างนั้นก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีฤทธิ์ ฤทธิ์เขามี เรายังไม่มีฤทธิ์เหมือนเขาเลย เออ แต่ว่าพญานาคสวยไหม ถ้าไม่สวยเขาไม่มีไม่มีผัวหรอก เขาต้องสวยก็ต้องมีผัวได้ พญานาคเขาก็มีคู่ตัวผัวเมียเขาแล้วก็มีความรักของเขาแล้วก็มีลูกมีพี่มีน้องเขามีวงศาคณาญาติเขาเป็นสังคมของเขาอย่างหนึ่ง เขาอยู่อย่างนั้นนะเจ้าค่ะว่าเขารักษาศีลเขาก็รักษาได้ พญานาคใช่ไหมล่ะเขาก็รักษาศีลได้ก็เหมือนเราเนี่ยเราก็รักษาศีลได้เหมือนกัน แต่การบรรลุที่จะถึงซึ่งความดีตามที่พระพุทธเจ้าต้องการเขาก็ถูกยั้งไว้ ถึงใจจะเข้าใจนะเข้าใจมากเลยในสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนอย่างเช่นถึงในอารมณ์พระโสดาบันเนี่ยก็ทำได้ถึงเลยล่ะ มีความมั่นคงในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์มี มีสติรู้อยู่ว่าไม่ว่าเราจะเกิดมาในฐานะอะไรขึ้นชื่อว่าความตายเป็นของแน่มี และว่าเราจะเกิดมาเป็นพญานาคมันก็ไม่ใช่มันเป็นมีสภาพเป็นสุขที่ไหนเพราะว่าความรุ่มร้อนเนี่ยมันเกิดขึ้นในทุกคราวที่เวลา ข้างในมันต้องก่อขึ้นมามันเป็นอกุศลน่ะเขาเรียกมันลูกไฟอ่ะ นั้นในคอเขาจะร้อนตลอดปากพองคอพองอะไรเงี้ยก็ต้องคายอ่ะคายพิษออกอ่ะ ถ้าเขาคายพิษออกไปในที่ที่คนอยู่หรือว่าในแม่น้ำในลำคลองอะไรคนก็จะตาย เขาก็ต้องไปคายพิษในที่ที่มันปลอดภัยห่างจากคนและสัตว์เขาก็ต้องรักษาปาณาติบาตไหมล่ะ เขารักษาปาณาติบาต นั้นความคิดของพญานาคไม่ใช่เขาคิดไม่ถึงความดีที่พระพุทธเจ้าทรงเห็น แต่ว่า โอกาสที่เขาจะได้ถึงเลยหรือบรรลุธรรมเลยมันถูกขัดขวางไปด้วยอกุศลกรรมนี่เรียกว่ากรรมที่หนัก กรรมหนักก็หมายความว่าอะไรเพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว คนที่เป็นพญานาคเนี่ยจะมีความอะไร ความอารมณ์ร้อน มีจิตใจรุ่มร้อนโมโหเร็วคิดเร็ว ตัดสินใจอะไร ไม่ต้องพิจารณาอะไรมากก็คิดว่าอย่างนั้นคิดว่าอย่างนี้ไปเลย นี่ไอ้การ ที่คิดเร็วพูดเร็วแล้วก็ทำอะไรยั้งยั้งใจเรายากแต่มันไปประทุษร้ายถ้อยคำวาจาเอากับพระภิกษุในพระศาสนา เป็นอย่างนั้น ในการปรามาสในพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์มันมีกรรมมันหนัก กรรมหนักเขาถึงจะไม่ได้มีกรรมชั่วมาก ที่จะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานธรรมดามันก็ไม่ได้จะเกิดไปตกนรกก็ยังไม่ ไม่ได้เพราะว่ากรรมเขาไม่ได้มากขนาดต้องตกนรก ไอ้เสวยผลของความดีที่เขามีใจจิตใจเคารพต่อพระศาสนาเขามีเขาจึงมีเครื่องอาภรณ์เป็นทิพย์ไง มีอาภรณ์เป็นทิพย์มีอาหารเป็นทิพย์มีที่อยู่เป็นทิพย์ มันก็กึ่งกึ่ง ของคนที่มีบุญได้เสวยบนสวรรค์เหมือนกันใช่ไหมล่ะ แต่ว่าอกุศลกรรมที่ทำเอาไว้นั้นน่ะมันก็คอยตัดรอนให้จิตเนี่ยมันเกิดความรุ่มร้อน เวลาถึงวันพระทีเนี่ยมันคนเรามัน คิดตำหนิตัวเองโทษตัวเองแล้วก็เรามันผิดเหลือเกินเรามันเลวเหลือเกินนี่แต่ว่ามันแก้ตัวตอนนี้ไม่ทัน เพราะมันรับผลไปแล้วไง แต่ถ้ายังเป็นมนุษย์อยู่แล้วก็ขอขมาพระรัตนตรัยก็ยังยังแก้ทัน แต่ตอนนั้นท่านไม่ได้มีใจที่จะ คิดเห็นว่าสิ่งที่ท่านพูดที่ท่านทำทำมันผิด ท่านคิดว่ามันถูก มันถูกท่านก็ไม่ขอเข้ามา พอไม่ขอเข้ามาเวลามาเกิดเป็นสัตว์ อย่างนี้เรียกพญานาคอย่างนี้เรียกนาค มันรู้สิว่าอะไรเป็นอะไร เออความจริงที่คิดที่เห็นตอนนั้นน่ะมันผิดถนัด ว่าพระในพระศาสนานี่เราจะไปเอาคนที่มีรูปร่างกายเป็นมนุษย์เป็นที่ยึดมั่นว่านี่คือศาสนาหรือเจ้าของศาสนาไม่ได้ มันต้องถือเอาคุณคุณความดีของพระพุทธเจ้าซึ่งไม่มีรูปนี่ คุณความดีของพระธรรมคำสั่งสอนใช่ไหมล่ะคุณความดีของพระอริยสงฆ์เนี่ยว่าท่านจะเป็นพระพุทธเจ้าท่านต้องสร้างคุณความดีของท่านมาไม่ใช่น้อย ว่าท่านจะประกาศคำสั่งสอนคุณของคำสอนที่พระองค์ทรงพูดออกมาให้เราทุกคนได้ยินได้ฟังเนี่ยก็เป็นของเกิดขึ้นได้ยากคนอื่นพูดไม่ได้อย่างที่พระองค์ทรงตรัสหรอก ก็เป็นของหายากและความดีของพระอริยสงฆ์ทั้งหลายก็ฝ่าท่านจะมีใจ ละความชั่วตั้งใจทำความดีทำจิตใจให้ผ่องแผ้วละกิเลสตัณหาอุปทานอกุศลกรรมได้มันต้องมีความดีมากมาแล้ว ต้องมากำลังใจในการทำทานท่านต้องเข้มแข็ง กำลังใจในการรักษาศีลของท่านก็ต้องเด็ดขาดกำลังใจในการทรงเนกขมะบารมีของท่านก็ต้องแน่วแน่ ในการคิดการทำอะไรของท่านมันใช้กำลังใจอ่อนๆไม่ได้ เราเนี่ยมันยังไม่สามารถทำได้อย่างท่าน นั้นความดีของพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์ท่านเห็นตรงนี้ ก่อนเนี่ยมันไม่ไม่ได้เห็นตรงนี้เห็นอีตรงที่สงฆ์ที่เขามีมีลักษณะเป็นนักบวช แล้วก็เที่ยวพูดเที่ยวแสดงเที่ยวโต้แย้งในข้อธรรมคำสอนกันซึ่งกันและกัน เขาก็เลย โต้แย้งขัดแย้งในสิ่งที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าที่พระสงฆ์ทั้งหลายพูดออกมามันไม่ไม่ครบถ้วนน่ะ คือไปปราบใจเขาไม่ได้เพราะเขามีข้อโต้แย้งเยอะ เขาว่าต้องอย่างนั้นเขาว่ามันต้องอย่างนี้มันไม่ใช่อย่างนี้ต้องเป็นแบบนั้นอันนี้ว่า พระท่านมีความรู้น้อยท่านก็ไม่ตอบหรือว่าตอบไปอย่างอื่นเขาก็ว่าเออไอ้นี่ไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราว นี่แค่ปามาส ไปปามาสในคุณความดีของคนที่เขาจะเป็นพระถึงเขายังไม่เป็นพระแต่เขาก็พยายามที่จะเป็นพระให้ดี ปามาส เห็นไหมล่ะ มันไม่ได้ไปปรามาสเอากับรูปโฉมนมพันของท่านผู้เป็นพระที่บวชเป็นพระชื่อนามนั้นมีฉายาว่าอย่างนี้อันนี้ไม่ใช่ เพราะนี่มันเป็นเปลือก มันไม่ใช่คุณความดีของท่านมันก็ต้องว่าว่าใจของท่านเนี่ยมันพยายามกล้าหาญชาญชัยไหม ที่เขาทิ้งความสุขทางโลกมาแล้วมาอยู่กินฉันมื้อเดียวสองมื้อมาอยู่ใช้เสื้อผ้าอาภรณ์ชุดแบบนี้ แล้วก็อยู่ในที่ทุรกันดารบ้างและอยู่ในที่ใดที่หนึ่งบ้างเที่ยวภาคเพียร ทำเจริญสมาธิสวดมนต์ไหว้พระใช่ไหมล่ะถึงยังไม่ถึงความดีอย่างพระอริยะ แต่เขาก็มีความตั้งใจที่จะทำให้ได้ แต่ไอ้คุณความดีของเขาเหล่านี้ตั้งแต่หนึ่งสองสามไปตั้งแต่ระดับต้นกลางไปถึงปลายเนี่ยเราเองเนี่ยยังเป็นสมมติเป็นฆราวาสอย่างเงี้ยเราทำไม่ได้นะ คุณอย่างหนึ่งที่เราทำไม่ได้คือคุณที่ไปบวช ใจเราไม่ได้ เรายังยอมยอมหยุดเรื่องราวต่างๆแล้วเข้าไปอยู่ในเขตที่เป็นนักบวชยังทำไม่ได้แต่ท่านทำได้อะ นี่คือความดีของท่านต้องมีมากกว่าเราไหมล่ะมาก นี่ถ้าเป็นนักบวชจอมปลอมมันก็ไม่เป็นไร ก็เรียกว่าเจ้าไป แต่ใจเราเนี่ยมันคิดไม่ดีได้ เพราะมันเหมาเอาว่าพระ เวลาว่าว่าพระ มันก็เหมาหมดเลยดิตั้งแต่พระอรหันต์จนถึงพระโสดาปัตติผลน่ะหรือโสดาปัตติมรรคก็เหมาหมดเลยเนี่ยพระนี่ก็ว่าพระไหมล่ะ ว่าแต่ว่าแบบนี้คุณก็ปรามาสแล้ว เราจะบอกเราไม่ได้ว่าพระเราว่าไอ้นักบวชเฮงซวย ที่มันไม่รักษาคำสั่งสอนพระพุทธเจ้ามันอาจจะโลภมัวเมาในลาภสักการะมันเป็นคนที่โลมเรียกว่าลามกสกเปรตมันเห็นอย่างนั้นว่ามันไม่ใช่นักบวชนี้กูไม่เคารพมึงหรอก มันไม่ใช่พระในพระศาสนาอันนี้ก็รอดตัวไป แต่เราพูดว่าเนี่ยมันพระไม่ดีโดน เธอเหมาหมดเลยนะพระไม่ดีนะ พระที่ไหนไม่ดีพระก็แปลว่าประเสริฐ ไม่ดีได้ยังไง เธอต้องบอกไอ้เนี่ยบวชนักบวชแบบนี้ไม่ดี เธอต้องว่าอย่างนี้ ถูกไหมล่ะมันต้องใช้ความเห็นไปในทางที่ควรถูกต้องแต่ว่าท่านที่เป็นพญานาคเหล่านี้ก็มีความคิดเห็นอย่างที่พูดในฟัง เวลาวันพระทีฉันก็เลยนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้ามันร้อนมากๆร้อนวันพระสิบห้าค่ำทีก็ต้องไปไหว้พระขอเข้ามาตั้งใจขอเข้ามานะแต่มันยังไม่หมดวาระกรรมต้องไปขอเข้ามาพอขอเข้ามาปุ๊บไอ้กรรมที่มันร้อนอยู่กันในปากมันก็หลุดออกมา ความร้อนในปากมันก็หลุดออกมา ทุกข์มันก็คลายตัวหน่อย